มาทดสอบ Roblox กันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ Map Toilet Tower Defense ในส่วนของกราฟิกนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก่อน คุณภาพกราฟิกหนึ่งอ่ะมาลองดู อันนี้คือเราจะเน้นความไหลลื่น นี่เดี๋ยวลองอันนี้นะ Toilet City โอ้โห ดู ลองขึ้นไปดูที่ด้านบนนะ อ่ะอีกมุมมอง ตอนนี้ สี่สิบหก อ่า อันนี้เวฟที่ ห้าสิบ นะครับ โดยรวมก็ได้อยู่นะ เน้นปรับต่ำนะครับ ก็เอามาเล่นได้ ถ้าใครที่กำลังมองหาคอมตัวเล็กๆ เอาไว้สำหรับเล่นเกมเบาๆ อย่าง Roblox อะไรแบบนี้ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ soyo M4 ตัวนี้เล่นได้ <laughs>